EP 6 10 นาที moomallคืออะไร หัวข้อวันนี้ทำไมคนเราต้องมี2อาชีพ วันนี้โค้ชครูหน่อย ผู้เชี่ยวชาญในการสร้างรายได้จากรายจ่ายของผู้คนไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือเจ้าของกิจการค่ะ มาฉุกคิดนิดนึงสิคะว่าทำไมคนเราต้องมี2อาชีพด้วย ปกติแล้วเวลาเราทำงานในงานประจำของเราเองน่ะเหนื่อยไหมคะ ต้องไปแต่เช้ากลับกว่าจะถึงบ้านดึก ยิ่งในกรุงเทพรถติดอีก โอ้โห 2 ทุ่ม 3 ทุ่มถึงบ้านหรือเปล่าไม่รู้ เช้าก็ต้องรีบตื่นไปอีกแล้วค่ะ แบบนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ กรุณากดแชร์ให้ทั่วโลกได้รู้จักเลยนะคะว่า เอ้าทำไมอ่ะ คนเราต้องมี2อาชีพด้วยค่ะ วันนี้เราอยู่กันในช่วง 10 นาทีนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบีสวัสดีค่ะ เวลาที่เราทำงานแบบนั้นน่ะ เช้าไปเย็นกลับ ต้องใช้แรงนะ ใช้สมอง ได้เงินเดือนเท่าเดิม นานไหมกว่าจะได้รายได้เพิ่มเติมที่เขาปรับเงินเดือนให้เรา 1 ปีอาจจะปรับแค่ไหน แม็กซิมัมหรือสูงที่สุดอาจจะ 10% สมัยนี้จะถึงเลิกธุรกิจแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ไม่น่าถึง 10% นะ ทำดีที่สุดอาจจะได้แค่ 8 ใช่ไหมคะ แบบนี้แหละค่ะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ เราจะไต่เต้าขึ้นไปให้ได้ระดับให้ได้รายได้เท่าที่เราต้องการ หากยิ่งคุณมีความฝันนะคะ ไม่ว่าจะสร้างบ้าน หรือว่าจะขยายส่วนต่างๆที่ใกล้เคียงกับคุณ เช่น ขยายความสบายให้กับคุณพ่อคุณแม่ ขยายรายละเอียดต่างๆ ความรู้ต่างๆให้กับลูก ใช่ไหม มันลำบากมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ moomallตอบโจทย์นะคะ เพราะว่า moomallเนี่ยค่ะ มาช่วยคุณนะคะ ในการที่จะลดรายจ่ายคุณด้วย เพราะ moomallเป็นห้างสรรพสินค้าและการบริการค่ะ ที่มีมากมายเลยในชีวิตประจำวันของทุกๆท่านนะคะ ไม่เพียงแต่เท่านั้นนะคะ นอกจากจะซื้อใช้แล้วได้ลดแล้วเนี่ย ยังสามารถจะนำสินค้าที่อยู่ใน moomallเนี่ยไปขายให้ได้รายได้ และให้ได้เป็นคะแนนกลับมาสะสมทำธุรกิจ เป็นนักธุรกิจการตลาด moomallต่อได้อีกค่ะ แบบรายได้ที่ไร้ขีดจำกัด เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้หน่อยจะต้องรีบมาบอกให้ผู้คนให้ทุกกิจการได้รับทราบค่ะ แม้แต่คุณเป็นกิจการก็เช่นเดียวกันค่ะ moomallก็มีส่วนช่วยให้คุณได้ลดค่าใช้จ่ายด้วย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณจะต้องมีพนักงานทำบัญชี แต่ทำบัญชีไปถึงไหนอะต้องทำเกี่ยวกับงบดุลงบกำไรขาดทุนด้วยเหรอคุณก็เป็นไม่ทำแล้วคุณไปจ้างดีกว่าจ้างบริษัทใช่ไหมคะปรากฏว่าคุณรู้ไหมคะถ้าคุณมาใช้จ่ายในmoomallคุณสามารถจ้างบริษัทค่ะที่ทำบัญชีที่มีอยู่ในmoomallได้ถึง 3-4 บริษัทมาเลือกใช้เลยค่ะบริษัทไหนก็ได้ถ้าเลือกใช้แล้วนะคะคุณสะสมคะแนนมาเรื่อยๆใช่ไหมใช้ไปได้คะแนนสะสมใช้ไปได้คะแนนสะสมปรากฏว่าถ้าคะแนนสะสมของคุณถึง250 NP คุณจะได้สิทธิ์นะคะในการที่moomallมอบให้คุณเป็นสมาชิกmoomallได้อย่างง่ายดายค่ะทำให้คุณไปขยายต่อให้เพื่อนๆของคุณได้อีกนะคะดูนะคะเนี่ยแค่เพียงคุณนำรายจ่ายของคุณที่คุณจะต้องจ่ายอยู่แล้วประจำเดือนหรือประจำปีที่จะต้องจ้างบริษัทนะคะที่ทำเกี่ยวกับบัญชีให้กับทางบริษัทคุณนั่นเองอ่ะ ฮะคุณจะสามารถได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นนักการตลาดmoomallแบบนี้เลยค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะเป็นโอกาสที่เราจะต้องรับทราบกันให้ทั่วโลกแล้วว่ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามค่ะโอ้โห ยินดีมากๆเลยค่ะ <laughs> ทั้งบุคคลเลยนะคะแล้วก็ทั้งกิจการด้วยค่ะบุคคลนี่แน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าทำงานทุกวันน่ะเหนื่อยมากๆเลยนะแต่จะมีอีกกระเป๋าหนึ่งดีกว่านะคะเข้ามาจับจ่ายใช้สอยอยู่ในmoomallนะคะทำให้คุณได้ของที่ตรงปกดีคุณภาพดีอย่างที่คุณต้องการใช้อยู่เป็นประจำอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วด้วยเหมือนกันใช่ไหมและยังได้คะแนนค่ะคะแนนเข้ามาสะสมสะสมสะสมทำธุรกิจเพื่อให้ต่อยอดต่อยอดขึ้นไปต่อยอดขึ้นไปพอคุณสะสมไปได้ถึง250 MP นะคะภายใน1เดือนไม่ใช่ขอโทษค่ะไม่นับเดือนนับเป็นวันดีกว่านับเป็นวันจะถูกต้องที่สุดนะคะเมื่อไหร่ที่คุณโหลดนะคะโหลดนะคะ พร้อมเลยค่ะโค้ชครูหน่อยพี่เลี้ยงสอนทำออนไลน์เนี่ยค่ะจะรอค่ะรอการโหลดของคุณนะคะแล้วก็รอรับค่ะเพราะว่ายินดีที่จะนำพานะคะคุณเข้าสู่ค่ะการได้รายได้อีกกระเป๋าหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งดีกว่าที่การที่คุณได้ทำงานเพียงทางเดียวนะคะเห็นไหมคะนี่เป็นโอกาสอย่างที่ไร้ขีดจำกัดค่ะที่ระบบหรือmoomallมอบให้กับคุณค่ะmoomallเป็นแอปพลิเคชันของคนไทย 100% ค่ะทำเพื่อคนไทยเพื่อประเทศไทยเพื่อเศรษฐกิจของไทยเศรษฐกิจระดับบ้านระดับบ้านและเศรษฐกิจระดับบริษัท ระดับบริษัทได้ด้วยนะคะเศรษฐกิจขยายขึ้นไปค่ะอย่างบริษัทน่ะปกติแล้วว่าคุณจะขยายแฟรนไชส์จะต้องไปซื้อแฟรนไชส์ที่ไหนอ่ะคุณก็ต้องเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเป็นล้านใช่ไหมคะแต่ขอโทษนะคะถ้าคุณเข้ามาจับจ่ายใช้สอยอยู่ในmoomallแล้วคุณได้สิทธิ์ในการเป็นสมาชิกเพเซอร์เนี่ยภายใน30วันแรกที่คุณเข้ามาเนี่ยโดยไม่ได้ลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียวเราเรียกกันได้ว่าลงทุนเพียง0บาทเพราะว่าคุณมาใช้จ่ายในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายเป็นประจำอยู่แล้วอย่างที่หน่อยยกตัวอย่างว่าจ้างบริษัทที่ทำเกี่ยวกับรับทำบัญชีใช่ไหมคะเห็นไหมแล้วพอคุณได้สิทธิ์นั้นน่ะคุณมีสิทธิ์นะคะที่ได้รับลิงก์รหัสแนะนำรหัสทองคำเนี้ยไปแนะนำเพื่อนๆของคุณที่เป็นบริษัทอื่นๆใช่ไหมคะให้เข้ามาใช้เช่นเดียวกับคุณเห็นไหมใช้จ่ายจากการใช้จ่ายจริงๆอ่ะลงทุนจากการใช้จ่ายจริงๆอ่ะไม่ได้เอาเงินที่ไหนมาลงทุนเลยนะแต่ได้จากการใช้จ่ายที่ต้องจ่ายอยู่แล้วแต่ได้คะแนนแล้วทำให้ได้ธุรกิจ ซึ่งไร้ขีดจำกัดเห็นไหมคะไร้ขีดจำกัดค่ะแล้วก็ขยายไปขยายบอกต่อบอกต่อนะคะทำอะไรไม่เป็นไม่ต้องห่วงค่ะเรามีระบบกลางที่จะสอนทุกอย่างเลยทุกเรื่องเลยค่ะแม้แต่งงงงงหน่อยก็จะจูงมือกันค่ะจูงมือกันค่ะเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะคะในแอปmoomallนี้เป็น one app one service ทุกอย่างมีบันทึกอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนี่แหละค่ะว่าเป็นคำถามว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยคนเราจะต้องมี2อาชีพด้วย เพื่อประโยชน์ในการปลอดภัยไว้ก่อนและ2คือเป็นช่องทางที่จะได้รับรายได้แบบที่คุณไม่ต้องลงทุนไงคะและ3ค่ะเป็นช่องทางที่คุณจะมอบรายได้ที่คุณได้รับจากmoomallเนี่ยนะคะลิงก์รหัสแนะนำของmoomallเนี่ยนะคะส่งต่อให้กับทายาทตามกฎหมายได้อีกด้วยค่ะเพราะว่าmoomallเป็นธุรกิจสีขาวค่ะถูกต้องตามกฎหมาย 100% ผู้จัดตั้งชื่อคุณบุญชัยลิ่มอติบูลนะคะผู้ซึ่งมีประสบการณ์และคร่ำวอดในการทำธุรกิจออนไลน์มีประสบการณ์ในการทำออนไลน์ในประเทศจีนมาถึง15 ปีบวกบวกบวกรวมเป็น 17-18 ปีแล้วค่ะและยังได้รับความเชื่อถือนะคะในอดีตท่านได้รับความเชื่อถือจากสถานทูตไทยในประเทศจีนให้เป็นที่ปรึกษากับนักธุรกิจที่จะต้องการของคนไทยที่ต้องการจะทำธุรกิจในประเทศจีนอีกด้วยเพราะฉะนั้นหายห่วงค่ะมาใช้จ่ายในmoomallกันนะคะเพื่อให้เกิดรายได้อีกกระเป๋าหนึ่งทุกๆคนค่ะทั้งบุคคลทั้งบริษัทเลยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ